หลานตาตาก็จำไม่ได้หลวงตาคมจีวรเหลืองเออเฮ้อ เอา เป็นพระบ้านนั่นแหละ ตามร้านขายเขาก็ไม่มีและสีกลับมันออกเหลืองๆหมด ไม่มีขายก็ย้อมเองแหละ ยอมเอาเองแก่นขนุน ยอมเองแก่นขนุนเลย จานดาวเทียมไปฟังนะแม่ไอ้คนสาธิตจานก็ไม่อยู่ มีใครทำได้ไหม นะหลาน น้อยมั้ง ตาตามั้ง ไม่ได้มาใส่บาตรหลวงตา มาวันนี้ก็ได้ สาธุแม่ ตีตะปูนะแม่ ตีตะปูสร้างกุฏิโยมแม่ ไป ตีตะปูแล้วก็กระปูกระเด็นเสียบเข้าไปที่ลูกตาเนี่ย ตะปูสอง ปั๊บเข้าไปเลย ห้อยตองแต่งเลยเนี่ยเข้าไปกลางเนี่ยเลย แตกเลย หาหมอ ไปหาหมอที่โคราชเนี่ยพอปันเอาตาไปบอด ตาแตกตะปูทิ่มตาวัดความดันอยู่นั่นแหละ วัดความดันบ้างวัดประหลอดบ้าง อย่าให้เอ่ยชื่อโรงพยาบาลนั้น นั่งรอเป็นชั่วโมงบ้าง ตาแตกนะ พระก็ซอมซ่อด้วยแหละ อยู่ป่าจีวรก็คล้ำๆดำๆด้วย ดูเหมือนคนไม่มีเกรด เป็นพระ โคโรโคโส เขาไม่มอง เราก็นั่งดูมันอยู่ นะ ถ้ามันจะบอดมันก็บอดไปเถอะ จะได้เป็นเอกสักที เอกในตาข้างเดียว เป็นโทมานานแล้ว นั่นแหละหมอ พยาบาลนะไม่ได้โทษเขาหรอกโทษกรรมของเราซะ ในพูดถึงตา ของเรานี่ตาแตกนะ แต่พอไปรักษาแล้วมันติดเชื้อติดอะไรไม่รักษาที ให้แอดมิดด้วยนะ เอาไม่รักษาโทรหา ทางแม่ทางพี่แจันนั่น นั่นนะรถมารับไปรักษาที่จักษุรัตนิน ไปก็ติดเชื้อแล้วทีนี้ เนี่ยพูดถึงตา ติดเชื้อแหละตามันติดเชื้อตะปูมันมีสนิมนะ คาดว่าจะบอดนะ คาดว่าจะต้องบอดว่ามัน คนทั้งหลายก็รักษาตาก็เป็นต้อบ้างลอกบ้างอันนี้ตะปูทิ่มแตก มันไม่ได้เป็นต้อนะกับตะปูทิ่มตาแตกนะ นั่นเดชะบุญ หมอเจ๋งเหลือเกิน เดชะบุญแล้ว เย็บตาแตกนะเย็บนะหมอเย็บเจ๋งมากนะ และไอ้ตานี่เวลาเย็บเนี่ย มันใส่ยาชาไม่ได้ มันไม่เหมือนเย็บที่อื่น ใครจะไปฉีดยาชาในลูกตาแล้วก็บอดเลยสิ เวลาเย็บนะหมอเจ๋งมาก แก้วตาน่ะมันเล็กนิดนึง หมอต้องชำนิชำนาญละเอียดละออ ถ้าไม่ละเอียดละออแล้ว มันจะแตกเพิ่มไปอีกนะ เพราะตาคน หนึ่ง <coughs> ทำอะไรด่วนๆไม่ได้สองต้องละเอียด สามตานี่ เป็นอันจริงอันสำคัญในตัวคนใช่ไหมล่ะ ลูกตานี่สำคัญมาก นี่ก็เดชะนะ สรุปเอาเดชะนะ เอาไปมาเราก็เห็นเหมือนเดิมนี่ ตอนแรกก็บอดนะบอกว่าบอดนะ พระอาจารย์เนี่ยมันบอดแล้วแหละก็บอก ถ้าบอกว่าบอดนะหมอนะ หมอก็บอกว่าบอดนะเอาเดี๋ยวเหลือตาข้างเดียวแล้วทีนี้ ตอนนี้เราจะเป็นเอกนะไม่เป็นโทแล้ว เอกในตาข้างเดียว เอาไปเอามามันก็ ดีขึ้นมา แต่ก็มีเอียง เอียงสั้นยาวอยู่ข้างเดียวข้างซ้ายเราเนี่ย มีทั้งเอียงทั้งสั้นทั้งยาวครบหมดเลยข้างเดียวเนี่ย หมอก็บอกว่าจะใส่อะไรได้เนี่ย จนมัน ตะปูมันทิ่มเข้าไปนะ ถ้า ส่องกระจกดูก็จะเห็นนะ ตาเรา นะ มันกรรมมันเป็นมาอย่างนั้นปล่อยมันไป จะบอดก็ต้องบอดแหละทำไง ไม่บอดก็ไม่บอดทำไงล่ะ ปล่อยไป สุดท้ายก็เดชะบุญนะ บุญสำคัญ ความดีนะสำคัญ ช่วยได้นะ คำว่าความดีช่วยได้ก็คือเจอหมอที่ดี เจอคนที่ดี ไม่ใช่ว่าบุญลอยฟ้ามานะบุญดลบันดาล นี่ไปเจอสิ่งที่ดีๆทำให้มันหาย ตาติดเชื้อต้องเอาไปเพาะเชื้ออีก ไม่ใช่ของเล่นเล่นเมื่อไหร่ นั่นนะพูดถึงตานะ บางคนพยายามรักษายังไงยิ่งไปทำแทนที่จะสว่างกลับมืดไปอีก บางคน มืดมาตั้งนานไปรักษาสว่างโล่เลย กับตานี่สำคัญนะ ทางธรรมตา มังสะจักษุนี่ตาเนื้อ ให้สำรวมระวัง ธัมมจักษุนี่ตาใน คือจิต เนี่ยตาข้างใน มองจากข้างในโดยไม่ต้องลืมตา นั่งสมาธิมองจากข้างในเห็นเอ็นกระดูกซี่โครง เห็นคนเห็นสัตว์ นี่เรียกว่าธัมมจักษุ จักขุงอุทปาดิญาณังอุทปาดิปัญญาอุทปาดิวิชชาอุทปาดิอาโลโกอุทปาดิ บทนี้เป็นบทเบิกเนตรเวลา เขาถวายพระประธานมาในวัดเนี่ย จะต้องเบิกเนตร จักขุงอุทปาดิเห็นไหมขึ้นต้น ดวงตาคือธรรมเกิด ให้ตาข้างในเกิดคือดวงตาคือธรรมเกิด ฝึกความดี รู้เห็นอริยสัจสี่มรรคแปดดวงตาคือธรรมเกิด ความดีเกิด ความสงบเกิดญาณเกิดวิชาความรู้เกิดแสงสว่างเกิด ปัญญาเกิด ตาข้างในพระพุทธเจ้าจึงทรงสรรเสริญ ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่าง ที่สุดในโลก ปัญญาวัฒเนนะไสโยปัญญาคือตาข้างในประเสริฐกว่าทรัพย์ข้างนอก นี่ท่านให้ดำเนินตาในนะ <coughs> คือจิตของเรา ตานอกมันอาจจะฝ้าฟางได้ เหมือนเขาพูดไก่นาตาฟางฟางไปกับกิเลส งมไปกับกิเลสตกไปในหลุมพรางตกไปกับเหยื่อ ตาข้างนอกอาจฝ้าฟาง เพราะกิเลสมันทำให้คนในตาฝ้าฟาง มอง ไม่เห็นทาง ตกหลุมพรางคือกิเลสมันปิดบัง <coughs> และคิดว่ามันถูก นั่นนะตาฝ้าตาฟาง มองไม่เห็นสิ่งที่มันควรไม่ควรอะไร <coughs> ตาฝ้าตาฟางคนตาฝ้าตาฟาง มืดมืดแจ้งแจ้ง กำดำกำขาว ตกตะหลุม เดินไป ก้าวขึ้นบันไดก็ก้าวสูงไปอีก ก้าวต่ำไปอีก <coughs> เพราะตามันฟาง ที่เดินขึ้นบันไดทีขึ้นขั้นสองไปก้าวไปขั้นสาม หรือก้าวผิดที่ตกไประหว่างกลางขั้นอีกตาฟาง ขึ้นบันไดก็ทุลักทุเล ทางธรรมก็เหมือนกัน ถ้าใครไม่รู้จักธรรมก็เหมือนกันคนตาฟางนั่นแหละ ก้าวก็ ไม่ได้ที่ได้ทางนะสั่นบางยกขาสูงทั้งที่บันไดมันต่ำบ้าง เดินไปเตะเอานู่นเอานี่บ้างตาฟาง <coughs> ตาบอดตาฟาง นี่บอดเลยก็ยิ่งไม่เห็นฟางก็เห็น ข้างๆคูๆเลย <coughs> ไม่ชัดเจน ทางธรรมท่านก็เอาตาใน ตาฟางตาข้างในฟางคือหลงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ พระพุทธเจ้าจึงให้เบิกเนตร จักขุสังวโรสำรวมตา กำหนดธรรมไว้ข้างในจิตของเราพุทโธพุทโธวัด ทำจิตให้สงบ จิตสงบใจสว่างปัญญามันเกิด ทำอะไรก็ ดีเฉลียวฉลาดไม่เหมือนไก่นาตาฟาง วิ่งชนนู่นชนนี่สุดท้ายเขาเอาไปต้มกินอยู่ในหม้อ นั่นแหละ เพราะมันฟาง มันตกหลุมพรางมันฟางมองไม่เห็นทางมันมืด จิตใจของคนเราเหมือนกันพระพุทธเจ้าให้ถือตาข้างในคือจิต ตาอันนี้ไม่มีบอด แต่มันจะไปมองผิดมองถูก ไปทางชั่วนั่นแหละเรียกบอดแต่ตามันไม่บอดนะตาข้างในนะมันก็ไปตามชั่วมันนั่นแหละ แต่ดีจิตดีใจดีตาข้างในดีสงบร่มเย็น นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงสอนให้สังเกตตาข้างในคือจิตของเรา เวลาเราตายเราใช้ได้แต่ตาใน ตานอกใช้ไม่ได้ เวลาตายนะเห็นไหมคนตาย ตาข้างนอกใช้ไม่ได้ เพราะมันหมดสภาพดับไปแล้วสังขารดับ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับสังขารดับ ใช้ไม่ได้ เวลาตายใช้ได้อยู่ตาเดียวคือตาข้างในคือจิต ส่องไปนรก ส่องไปสวรรค์ ส่องไปพระนิพพาน แต่ตาข้างในไม่ได้ฝึกประพฤติปฏิบัตินั่นนะมันพาไปนรกนะ แต่ตาข้างในได้ทำบุญทำทานฝึกประพฤติปฏิบัติ มันพาส่องนำทางไปสวรรค์ พรหมโลกพระนิพพานนะ นี่ให้ถือตาข้างในคือจิตของเราใจของเรานะพระพุทธเจ้าจึงให้เบิกเนตร เปิดตาเรียกว่าชาครธรรมปลุกจิตให้มันตื่นอย่าให้มันหลับไหล อย่าให้มันมัวเมาลุ่มหลง อย่าให้มันไปตามอำนาจของกิเลสเป็นบ้าฝืนใจฝืนความรู้สึกของตัวเอง แล้วจะมีค่า คนบางคนมีค่าอยู่ดีๆทำตัวให้ไม่มีค่า หมดราคาเพราะไม่มีตาข้างใน ตานอกสวยตาดีมองเห็นหมด แต่ตาข้างในมืดบอดเนี่ยใช้ไม่ได้ ไม่เป็นประโยชน์ทำลายตัวเอง นี่บางคนนี่ทำตัวให้ไม่มีค่าไม่มีราคาค่างวด ทำตัวเสียหายปล่อยเนื้อปล่อยตัว แทนจะเป็นของที่ดีมีค่ากลับเป็นของตกต่ำสกปรกเลอะเทอะ ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีไร้ความดี ไร้ความละอายเกรงกลัวต่อบาป นี่ไม่มีตาข้างในหมดเสื่อม เสื่อมทั้งคุณค่า ทั้งสายตาคนมองก็เสื่อมตัวเองก็เสื่อมไร้ค่า ไม่มีราคาอะไรในตัวแม้แต่น้อยเลย นั่นเพราะไม่รักษาตาคือใจของตัว นี่แหละถ้ารักษาตาคือใจของตัวเอาไว้ได้นี่ จะมีค่านะ นี่สำรวมนะพระพุทธเจ้าพระพักตร์พระเนตรของพระองค์จึงสำรวม มีสายตาทอดลงต่ำ ตั้งสติ พินิจพิเคราะห์นั่นมาจากตาข้างในนั่นแหละส่งมาถึงตาข้างนอก ถ้าตาข้างในมันร้อนคือใจร้อนตาข้างนอกก็ขึงเขี้ยว ตาข้างนอกนี่แดงก่ำ ตาข้างนอกนี่เป็นเพลิงในโลกตา ถ้าข้างในมันร้อนนะมันส่งมาถึงข้างนอกเลยเชียว นี่แหละพูดถึงตานะเนี่ยเราเคย ตานอกนี่เคยแตกนะ เดชะบุญนะ มันก็ทำให้ มองเห็นได้ เหมือนเดิม เดชะบุญเท่านั้นแหละนะเพราะหมอเขาบอกว่ามันบอดมันก็ยังดีขึ้นมาได้ เนี่ย เพราะว่า เราได้รักษาหมอดีโชคดีที่เจอหมอดีโชคดีเจอคนดี โชคดีเจอสิ่งที่ดีๆก็นำพาไปสู่ที่ดีๆทั้งหมด นั่นแหละเพราะความดีที่ทำกรรมดีที่สร้าง มันก็อำนวยผลถ้าไม่มีความดีแล้วก็ไปหาหมอ แทนที่จะหายกับตาย ไปหาหมอรักษา ก็เลยแย่ไปกว่าเดิมอีกหมอเลย เป็นคนทำให้เจ็บให้ป่วยเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะอะไรเพราะไม่มีความดีหนุนกรรมชั่วมันก็ตามรังควาน ตามทัน นี่แหละวิธี การประพฤติปฏิบัติให้เอาตาข้างในนะพี่น้องทั้งหลาย ทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนานี่เปิดตาข้างในของเรา นี่แหละจักขุงอุดาปาดี ญาณังอุดาปาดี วิชาอุดาปาดี อาโลโกอุดาปาดีนะ ธัมมะจักษุตาข้างในมันเกิด ความรู้ ญาณมันเกิด วิชา ความรู้แจ้งมันเกิด แสงสว่างมันเกิด นั่นเกิดจากตาข้างในของเรานะ ท่านทั้งหลาย เอาตาในนะเอาตาในไว้ รักษาใจไว้ ส่วนตานอกตายแล้วก็มืดบอดตาในนี่ตายแล้ว ยังไปต่อเห็นได้อีกนะไม่มืดไม่บอดไม่มีดับ เพียงแต่ว่าจะไปทางไหน ถ้าไปทางดี สวรรค์พรหมโลกพระนิพพานก็ต้องทำความดี ถ้าตานี่พาไปตกนรกหมกไหมก็ ทำชั่วนั่นแหละนะ นี่แหละพูดให้ฟัง